เฮ้ นี่นายได้ข่าวว่าเจ๋งอะฮะ มาหนึ่งหนึ่งกับฉันไหม ดวลบาคุกันน่ะ เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับเสื้อสุดเท่แบบที่ผมใส่อยู่ณตอนนี้เลยนะครับ เป็นเสื้อสุดหล่อสุดเท่จาก Twenty One Pilots นั่นเองนะครับผมวิธีการรับไอเทมนี้ก็ง่ายมากๆครับ เพียงแค่เราเข้าไปที่ช็อปในร้านค้าครับ แล้วหลังจากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่าฟรีไปนะครับ ก็จะเจอนะครับสำหรับใครที่ไม่เจอนะครับ ไม่เป็นไรฮะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะวับคุณผู้ชมไปที่หน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยครับ แล้วก็จะสามารถกดรับไอเทมฟรีชิ้นนี้ได้นะครับอ่าก็จะได้เสื้อสุดเท่มาแบบผมเลยนะฮะนะเป็นไง ว้าว หล่อเท่ไหมล่ะ เสื้อจาก Twenty One Pilots อ่ะ เอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีสั้นๆประมาณนี้นะครับ ของฟรีในวันนี้ถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าครับ และถ้าหากชื่นชอบยังไงเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊าย